ครับสวัสดีครับ วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ขอนแก่นก็จะแถลงข่าวประจำไตรมาสที่ 1 2564 นะครับ ซึ่งในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจภาคอีสาน 20 จังหวัด ในไตรมาสที่ 1 ซึ่งสิ้นสุดณเดือนมีนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเศรษฐกิจ ยังไม่ได้รวม ข้อมูลของเดือนเมษาซึ่งจะเป็นจุดที่เริ่มต้นผลกระทบของโควิดระลอกที่ 3 เศรษฐกิจภาคอีสานของ 20 จังหวัดนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยขยายตัวนะครับแต่อาจจะชะลอลงบ้างจากไตรมาสก่อนนะครับ เป็นเนื่องมาจากว่าการบริโภคภาคเอกชนนะครับอุปโภคบริโภคภาคเอกชนเนี่ยหดตัวมากขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายภาครัฐก็ขยายตัวชะลอลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนภาคเอกชนหรือมูลค่าการค้าผ่านด่านศุลกากรเนี่ยก็ยังขยายตัวสูงขึ้นหรือขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ และถ้าดูทางด้านของ ภาคเกษตรกรรมนะครับก็ยังขยายตัวสูงขึ้นอยู่นะครับการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ขยายตัวเร่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ขยายตัวชะลอลงก็อาจจะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐนะครับ สำหรับอัตราเงินเฟ้อก็ติดลบใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนนะครับ ตลาดแรงงานก็อาจจะเปราะบางนิดนึงนะครับเรื่องตามการจ้างงานที่ลดลงนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าในรายละเอียดของแต่ละภาคเศรษฐกิจเลยนะครับ การบริโภคภาคเอกชนนะครับที่บอกว่าหดตัวเนี่ยมากขึ้นเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าการใช้จ่ายในหมวดสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหรือหมวดบริการเนี่ยได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโควิดระลอก 2นะครับ แม้ว่าทางด้านของสินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ยครับที่ลดลงก็เป็นพวกอาหารนะครับและขนมขบเคี้ยวของใช้ในครัวเรือนหรือเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสินค้าทางด้านคงทนพวกหมวดยานยนต์เนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นในทุกประเภทนะครับ รวมถึง การที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยก็ถือว่าช่วยยังทำประคองการบริโภคภาคเอกชนอยู่นะครับ สำหรับรายจ่ายภาครัฐนะครับขยายตัวแต่ชะลอลงนะครับ จากรายจ่ายประจำที่หดตัวเป็นสำคัญนะครับ ก็รายจ่ายประจำเนี่ยก็หมวด มาจากหมวดเงินอุดหนุนทั่วไปขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็สำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ เราไปเช็คดูก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลจากการเหลื่อมเดือนของการเบิกจ่ายนะครับแต่รายจ่ายทางด้านการลงทุนเนี่ยก็ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้จ่ายภาครัฐนะครับ สำหรับการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยครับยังขยายตัวสูงนะครับจาก หมวดลงทุนนะครับเครื่องจักรและอุปกรณ์ ที่กลับมาขยายตัวนะครับอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากว่าเศรษฐกิจของต่างประเทศเนี่ยดีขึ้นก็ทำให้การส่งออกเนี่ย เริ่มกลับมาขยายตัวที่ดีขึ้นนะครับก็เลยทำให้ธุรกิจการผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยกลับมาขยายตัวสูงขึ้นนะครับ สำหรับมูลค่าการค้าผ่านด่านศุลกากรยังขยายตัวต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการส่งออกและการนำเข้าจากจีนเป็นสำคัญนะครับ ที่การส่งออกที่ขยายตัวเนี่ย ก็เป็นการขยายตัวในหมวดสินค้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็สินค้าส่วนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ประเภท Cloud Storage ที่ใหญ่ๆนะครับตามความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะช่วงหลังนี้จะมีก็คือว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบของการขนส่งนะครับส่งออกเนี่ยมาผ่านช่องทางการขนส่งออกทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มเข้าหน้าทุเรียนก็มีการส่งออกทุเรียนตามความต้องการที่สูงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับการนำเข้าก็เป็นการขยายตัวของหมวดโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์นะครับ หันมาดูทางด้านรายได้ของเกษตรกรนะครับก็ขยายตัวสูงขึ้นนะครับ ปกติแล้วก็จะดูว่า ผลผลิตเป็นอย่างไรและราคาเป็นอย่างไรนะครับปัจจัยที่ทำให้รายได้เกษตรกรขยายตัวสูงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทางด้านผลผลิตนะครับทางด้านสินค้าเกษตรที่ขยายตัวไม่ว่าจะเป็น จากการผลผลิตของอ้อยโรงงานนะฮะที่เร่งเก็บเกี่ยวก่อนจะปิดหีบในช่วงเดือนมีนานะครับ แล้วก็มันสำปะหลังที่มีการ เพิ่มขึ้นตามพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ทางด้านราคาสินค้าเกษตรก็ขยายตัวเล็กน้อยนะครับแล้วทางด้านอ้อยนะอ้อยโรงงานนะครับมันสำปะหลัง ปศุสัตว์และก็ยางพาราอันนี้ก็เนื่องมาจากความต้องการของตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นมาดูผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับ ก็ขยายตัวเร่งขึ้นนะครับตามการผลิตน้ำตาลแล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงสิ่งทอเป็นสำคัญนะครับน้ำตาลเนี่ยนะครับก็คือตามการผลิตน้ำตาลที่เร่งในช่วงเดือนสุดท้ายของการปิดหีบอ้อยนะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่เรียนนะครับขยายตัวก็เนื่องมาจากแนวโน้มการส่งออกที่ดีขึ้น ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้านะครับซึ่งอันนี้ก็รวมถึงอุตสาหกรรมสิ่งทอด้วยนะครับ สภาพเศรษฐกิจนะฮะอย่างที่เรียนก็คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ติดลบใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนนะครับขณะที่ตลาดแรงงานก็จะเปราะบางขึ้นนะครับสำหรับภาคการเงินนะครับอันนี้ยังเป็นตัวเลขของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเงินฝากคงค้างที่สถาบันการเงินเนี่ยครับก็ ยังขยายตัวนะครับจากมาตรการความช่วยเหลือภาครัฐนะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะรักษาสภาพคล่องของภาคธุรกิจไว้ ธุรกิจและประชาชนไว้ก็เลยทำให้เงินฝากเนี่ยก็ยังคงค้างก็ยังขยายตัวอยู่นะครับ สินเชื่อคงค้างนะครับ ขยายตัวนะครับ จากสินเชื่อของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับจากมาตรการสินเชื่อ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการของภาครัฐนะครับถ้ามองไปข้างหน้านะครับมองไปข้างหน้าเรามองยังไงนะครับ ในระยะต่อไปเนี่ย เราคาดว่านะครับภาคเศรษฐกิจอีสานเนี่ยก็มีแนวโน้มที่อาจจะชะลอลงนะครับจากความเสี่ยงที่ การระบาดของโควิดระลอกใหม่ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ เดือนเมษายนนะครับซึ่งไตรมาสที่เราแถลงเนี่ยเป็นของตัวเลขของไตรมาสที่1เพราะฉะนั้น ถ้ามองผลกระทบของที่โควิดระลอก3นะฮะที่มีตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ย เราก็มองว่าเรามีความรุนแรงนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะจบเมื่อไหร่แล้วมีการกระจายเป็นวงกว้างกว่าระยะที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามยังถ้ามองถึงปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหรืออาจจะทำให้เศรษฐกิจเรา ไม่ชะลอตัวไปมากไปกว่าที่จะควรจะเป็นก็คือภาครัฐเนี่ยก็จะดำเนินการ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะฮะอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับ ขณะเดียวกัน เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเนี่ย ก็น่าจะเริ่มทยอยตัวฟื้นตัวมากขึ้นต่อเนื่องจาก ที่เราเห็นแล้วนะครับว่าการส่งออกก็เริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าประเทศคู่ค้าดีขึ้นก็น่าจะเกื้อหนุนกับเศรษฐกิจเราทางด้านการส่งออกได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับปัจจัยที่ประเทศหลักๆเศรษฐกิจหลักเนี่ยก็ได้เร่งฉีดวัคซีนป้องกัน โควิดอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่น่าจะมีผลดีต่อเนื่องมาถึงเศรษฐกิจเราได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่นะครับก็คือเรื่องของ การกลับมาระบาดระลอกใหม่ที่ตั้งแต่เมษายนนะครับแล้วก็มีความรุนแรงและก็เป็นวงกว้างอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ปัจจัยเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่คิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับก็คือเรื่องของ ประสิทธิภาพและการกระจายวัคซีนในประเทศเรานะครับว่าที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและภาคธุรกิจแล้วก็รวมถึง แผนที่ว่าจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาซึ่งอาจจะมีความ ไม่แน่นอนในเรื่องของจำนวนและระยะเวลาที่จะกลับมาได้นะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ กำลังซื้อของภาคครัวเรือนเรานะครับตั้งแต่มีโควิด มาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากำลังซื้อของภาคครัวเรือนเราที่เปราะบางอยู่แล้วเนี่ยมีความเปราะบางมากขึ้น ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รายได้หรือการจ้างงานนะครับที่อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่รวมถึงระดับหนี้ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือ สรุปภาวะเศรษฐกิจของภาคอีสานเรา 20 จังหวัดนะครับ